ถ้าคุณอยากรู้ว่าตัวเองมีความฉลาดทางอารมณ์มากพอหรือยัง EQ สูงพอหรือยัง คลิปนี้มีคำตอบให้คุณค่ะ สวัสดีค่ะ แวน Pichawee นะคะ แล้วคลิปนี้ค่ะ เราก็จะมาพูดถึงเรื่องที่มันเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ตอนนี้เลยก็คือความตึงเครียดเข้ามาเยอะหลายด้านมาก แล้วความฉลาดทางอารมณ์หรือ EQ เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็สำคัญสำหรับทุกๆคนในช่วงเวลานี้เลย ที่จะต้องมีที่จะต้องพัฒนาตัวเองให้มีเพื่อที่จะรับมือกับสถานการณ์และความตึงเครียดที่เข้ามา หลายคนอาจจะอยากรู้นะคะว่าแล้วเราจะรู้ได้ยังไงแล้วว่าเราเป็นคนที่มี EQ มากพอหรือยัง มี EQ สูงพอหรือยังที่จะรับมือกับสิ่งเหล่านี้นะคะ วันนี้มันมี 10 วิธี 10 ข้อ 10 เช็คลิสต์มาให้คุณได้เช็คตัวเอง หรือเช็คคนรอบตัวคุณได้ค่ะข้อที่1นะคะ อันนี้เริ่มจากง่ายๆไปก่อนก็คือ คนที่เขามี EQ สูงนั่นน่ะ เขาจะรู้ตัวตลอดเวลาว่าณขณะนี้เนี่ย เขากำลังรู้สึกยังไง เขากำลังมีอารมณ์แบบไหน เราจะได้ยินคนบางคนเผลอพลั้งทำอะไรบางอย่างเนี่ย เขามักจะพูดว่าโกรธจนขาดสติ หรืออารมณ์ชั่ววูบ แบบนั้นแสดงว่าเป็นคนไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ คือไม่สามารถที่จะควบคุมและบริหารจัดการอารมณ์ตัวเองได้ถึงปล่อยให้ตัวเองกระทำในสิ่งที่ตัวเองอาจจะเสียใจภายหลัง ดังนั้นถ้าคนที่มี EQ สูงพอเนี่ย เขาจะสามารถบอกได้นะคะว่าณขณะนี้ค่ะ เขากำลังรู้สึกยังไง เขากำลังมีอารมณ์แบบไหน แล้วมันจะเป็นจุดเริ่มต้นทำให้เขาอะค่ะ สามารถที่จะจัดการหรือควบคุมอารมณ์ได้ถ้าหากว่าเขารู้ตัวเอง แล้วที่สำคัญนะคะ เขายังจะสามารถบอกหรืออธิบายความรู้สึกอารมณ์ของเขาออกมาเป็นคำพูดได้ค่ะ เขาจะมีคลังคำศัพท์ที่พูดถึงความรู้สึกของเขาได้อย่างเช่นรู้สึกหงุดหงิดใจ รู้สึกรำคาญ รู้สึกสงบแบบนี้นะคะ ใครสามารถอธิบายออกมาให้คนอื่นได้รู้ได้ด้วยว่าณขณะนี้ตัวเองรู้สึกยังไง นั่นคือจุดเริ่มต้นของการเป็นคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์แล้วค่ะข้อ2นะคะ คุณสามารถจัดการอารมณ์ตัวเองได้ไม่ว่าณขณะนั้นคุณกำลังรู้สึกยังไง ถ้าโกรธคุณรู้วิธีที่จะแสดงออกมาอย่างถูกต้องเหมาะสม ควบคุมให้ตัวเราเนี่ยค่ะ แสดงออกมาได้อย่างพอเหมาะพอดี อย่างบางคนโกรธแต่ว่าไม่รู้ว่าจะควบคุมมันยังไง ก็เลยเผลอทำในสิ่งที่ขาดสตินะคะ หรือทำตามอารมณ์ชั่ววูบจนต้องมาเสียใจภายหลัง นั่นแสดงว่าคุณบริหารจัดการอารมณ์ของตัวเองไม่ได้ หรือบางครั้งนะคะ เราอาจจะรู้สึกเศร้ากับบางเรื่องมากเหลือเกิน ทีนี้ถ้าหากว่าคุณเนี่ยค่ะมี EQ สูงมากพอเนี่ย คุณจะรู้ว่าคุณจะทำยังไงให้ตัวเองเนี่ยได้รู้สึกดีขึ้น ได้รู้สึกหายเศร้า คุณก็จะมีวิธีการจัดการอารมณ์ตัวเองได้เยอะมาก รวมถึงอารมณ์ความเครียดด้วยนะคะ ความวิตกกังวล หดหู่ ความกลัว คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์มากพอ จะมีวิธีการจัดการอารมณ์ของพวกเขาให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสม ไม่ได้บอกว่าคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์จะไม่มีอารมณ์ความรู้สึกจะนิ่งสนิทเป็นท่อนไม้อย่างนี้ไม่ใช่นะคะ มีอารมณ์ตามปกติค่ะ โกรธเป็น ดีใจเสียใจร้องไห้ได้ตามปกติ แต่จะทำยังไงให้แสดงออกหรือควบคุมให้มันอยู่ในระดับที่เหมาะสม ปล่อยออกมาในจังหวะที่เหมาะสม หรือสื่อสารออกไป ให้คนอื่นได้รับรู้อารมณ์ความรู้สึกของตัวเอง ได้อย่างเหมาะสมถูกต้องถูกกาลเทศะ นั่นต่างหากที่เรียกว่าความฉลาดทางอารมณ์ค่ะ ข้อ 3 นะคะคนที่มีความฉลาดทางอารมณ์เขาจะสามารถบิวตัวเองให้ทำในสิ่งที่ควรทำแม้ว่ามันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ มันเป็นสิ่งที่เขาไม่อยากทำรู้สึกไม่สนุก รู้สึกว่ามันเครียดจังเลย ดูน่ากังวล ดูน่ากลัวจังเลยแต่คนที่บริหารอารมณ์ตัวเองได้ เขาจะจัดการความรู้สึกเหล่านั้น และบอกให้ตัวเองได้ลงมือทำในสิ่งที่ควรทำในสิ่งที่ถูกต้อง ในสิ่งที่เป็นสิ่งสำคัญณเวลานั้น คนที่มี EQ สูงเนี่ย เขาจะมี self motivation สร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง จะยิ่งทำให้คนที่เขามี EQ สูงเนี่ย มีแนวโน้มที่จะประสบความสำเร็จในชีวิตและในการทำงานมากกว่าคนทั่วไป หรือมากกว่าคนที่ไม่สามารถที่จะสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองได้แล้วปล่อยให้ตัวเองไหลไปกับอารมณ์ อยากทำก็ทำ ไม่อยากทำก็ไม่ทำ เปอร์เซ็นต์ความสำเร็จในชีวิตก็จะน้อยลงไปอีก เพราะว่าอาจจะทำให้เขาขาดวินัยได้ค่ะ ดังนั้นคนที่มี EQ สูงก็มักจะเป็นคนที่มีวินัยในตัวเอง ที่จะบอกตัวเองให้ทำในสิ่งที่ต้องทำและนำพาให้เขาประสบความสำเร็จในชีวิตค่ะข้อ 4 นะคะ คุณจะเป็นคนที่ปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ ไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเปลี่ยนไปยังไง กิจวัตรประจำวันต้องเปลี่ยนไป จากที่ต้องออกไปทำงานข้างนอก ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมา work from home หรือสถานการณ์ของโควิดทำให้เราต้องล็อกดาวน์อยู่ที่บ้าน คนที่มี EQ สูงเขาก็จะยืดหยุ่นมากพอที่จะปรับตัวเองให้อยู่กับปัจจุบันได้ ให้เข้ากับสถานการณ์ความเหมาะสมหรือสถานการณ์ต่างๆได้นะคะโดยที่ใช้ความสามารถในการจูงใจตัวเอง บริหารอารมณ์ แม้ว่าเขาก็เครียดเหมือนกันที่จะต้องเจอการเปลี่ยนแปลง แต่สุดท้ายแล้วค่ะ คนที่เขามี EQ สูงเนี่ย เขาจะจัดการอารมณ์ตัวเองได้ และยอมที่จะยืดหยุ่นตัวเอง ไม่ยึดติดกับความสำเร็จ ไม่ยึดติดกับรูปแบบกิจวัตรประจำวัน หรือสิ่งที่ตัวเองเคยทำในอดีตมากเกินไป ถึงเวลาที่ต้องปล่อยวาง แล้วต้องเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ เรียนรู้วิถีชีวิตใหม่ๆ เขาก็จะสามารถทำได้ดีกว่าคนที่ EQ ต่ำค่ะ ข้อ 5 คุณจะไม่หุนหันพลันแล่นมากเกินไป เวลามีเหตุการณ์หรือมีเรื่องราวบางอย่างที่มากระตุ้นอารมณ์ของคุณ สมมุตินะคะ เอาง่ายๆเลย อย่างเช่นป้ายเซลล์ หรือเปิดเข้าไปดูเว็บไซต์อะไรบางอย่าง แล้วเห็นของบางอย่างที่มันเซลล์ หรือมันน่าสนใจมากๆเลย ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถควบคุมความหุนหันพลันแล่นได้นะคะ คุณอาจจะเผลอใจแล้วก็รีบตัดสินใจซื้อของออนไลน์อย่างรวดเร็วโดยที่ไม่ทันได้คิดหน้าคิดหลัง ถ้าคุณ EQ สูงมากพอ คุณจะยังไม่ผลีผลามนะคะ แต่ยังสามารถสุขุมได้ ยังใจเย็นได้ และรอเช็คข้อมูลก่อนที่จะตัดสินใจอะไรลงไป แต่ไม่ได้หมายความว่าจะใจเย็นเกินไปจนช้านะคะ แต่หมายความว่าไม่ได้รีบตอบสนองโดยทันทีอย่างขาดสติ แต่ว่าคิดหน้าคิดหลังก่อนและไตร่ตรองก่อนที่จะตัดสินใจ ทำสิ่งนั้นๆลงไปค่ะข้อ 6 ค่ะ คุณมักจะฟังคนอื่นค่ะ เวลาเราไปเจอคนบางคนเนี่ยเขาอาจจะพูดไม่หยุดเลย และเขาไม่ชอบฟังคนอื่น แต่คนที่มี EQ สูง เขาจะกล้าพอ และเขาจะมั่นใจมากพอที่เขาจะหยุดแล้วก็ฟังคนอื่น เพื่อทำความเข้าใจมุมมองและความรู้สึกของคนอื่น เปิดรับไอเดียของคนอื่น หรือแม้กระทั่งกล้าเปิดใจรับฟังคอมเมนต์หรือ feedback จากคนอื่น ที่เขาอาจจะให้ feedback คอมเมนต์เรื่องการทำงาน เรื่องการใช้ชีวิต แต่เขาก็กล้าที่จะเปิดใจรับฟัง และฟังเพื่อที่จะเข้าใจมุมมองของคนที่กำลังพูดอย่างแท้จริง โดยที่ไม่อีโก้สูงจนไม่ฟังความรู้สึก ไม่ฟังความคิดเห็น ไม่ฟังไอเดียของใครเลย แต่ถ้าคุณมี EQ ในระดับที่เหมาะสม คุณจะรับฟังคนอื่น ถึงเวลาที่คุณพูด คุณก็จะกล้าพูด แชร์ในสิ่งที่คุณคิด หรือพูดในสิ่งที่คุณคิดว่าคุณควรพูด แต่เมื่อไหร่ที่รู้ว่าถึงจังหวะที่ต้องหยุดและฟังคนอื่น คุณก็จะหยุดและฟังคนอื่น เพื่อทำความเข้าใจคนอื่นให้มากพอนั่นเองค่ะข้อ 7 นะคะ คุณมีความเข้าอกเข้าใจคนอื่นได้ ภาษาอังกฤษเรียกว่า empathy นะคะ หรือเข้าใจมุมมองของคนที่กำลังพูดอยู่ หรือคนที่คุณกำลังอยากที่จะเข้าใจเขา คนคนนั้นเนี่ยเขาอาจจะไม่จำเป็นต้องพูดหรือบอกอะไรออกมาเลย แต่ถ้าคุณมี EQ ที่สูงมากพอเนี่ย คุณจะอ่านจากสีหน้าแววตาท่าทาง จังหวะการพูดคำพูด keyword คำศัพท์ที่ใช้ คุณจะสามารถอ่านความรู้สึกหรือเข้าใจความรู้สึกและมุมมองของคนคนนั้นได้ โดยที่เขาไม่ต้องอธิบาย ยิ่งถ้าหากเป็นพวกนักจิตวิทยาหรือเป็นโค้ชนะคะ ที่เขาฝึกการฟังแล้วก็ฝึก empathy มาเยอะๆเนี่ย แค่อ่านสีหน้าแววตาหรือการค้อมตัวหรือการยืนตรงอะไรแบบนี้ค่ะ สามารถบ่งบอกความรู้สึกบ่งบอกสิ่งที่อยู่ในใจได้อีกหลายๆอย่างเลย แล้ววันว่าทักษะเนี้ยเป็นทักษะที่จะทำให้คุณเนี่ยจะได้เปรียบแล้วก็เข้าสังคมอยู่กับคนมีความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้คนเนี่ยได้อีกเยอะมาก ถ้าคุณมีทักษะการเข้าอกเข้าใจคนอื่นหรือ empathy สิ่งนี้ฝึกได้ค่ะ คุณลองฝึกนะคะ อ่านความรู้สึกอ่านสีหน้าท่าทางของคนอื่น โดยที่เขาไม่ต้องพูดออกมาเลย ถ้าหากว่าคุณทายได้นะคะ ว่าคนนี้กำลังรู้สึกแบบนี้ใช่ไหม ฝึกไปนะคะ เพื่อนหรือว่าคนรอบตัวคุณเนี่ยเขาไม่ได้พูดออกมา แต่คุณลองถามเขาดูซิว่าเขากำลังรู้สึกแบบนี้ใช่หรือเปล่า เขากำลังมีความรู้สึกต่อสิ่งนี้แบบนี้ใช่ไหมแล้วถ้าหากว่าเขาตอบว่าใช่ถูกต้องนะคะ แล้วคุณฝึกแบบนี้บ่อยๆค่ะ จะยิ่งทำให้คุณเข้าอกเข้าใจกันอย่างรู้จิตใจคนอื่นเนี่ยได้สูงมาก ซึ่งเป็นจุดเริ่มต้น เหมือนคุณเป็นนักจิตวิทยาเข้าไปนั่งอยู่ในใจของคนคนนั้นได้เลยค่ะข้อต่อไปนะคะ คุณสามารถปลอบใจจัดการอารมณ์คนอื่นที่เขาอาจจะกำลังเครียดหนักอยู่ กำลังโกรธจัดมาก กำลังเศร้าเสียใจสุดๆ แต่คุณสามารถปลอบประโลม หรือทำให้คนคนนั้นใจเย็นลง ด้วยทักษะความสามารถของคุณนะคะ คุณอาจจะมีวาทศิลป์ คุณอาจจะมีวิธีการเข้าไปสร้างแรงจูงใจ หรือเบี่ยงเบนความสนใจหรืออะไรก็ตาม ที่จะจัดการอารมณ์คนอื่นให้เขาปรับระดับอารมณ์ออกมาอย่างเหมาะสม แล้วก็กลับมาคุยกันด้วยเหตุได้ผลได้ สิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยมีอำนาจโดยที่ไม่รู้ตัวเลยนะคะอำนาจในการที่จะจัดการควบคุมคนอื่นได้โน้มน้าวให้คนอื่นเนี่ยเห็นคล้อยตามหรืออยากทำในสิ่งที่คุณชักชวนให้เขาไปทำได้ซึ่งสิ่งนี้ก็ฝึกได้เหมือนกันและถ้าใครมีสิ่งนี้ค่ะรับรองได้ว่าชีวิตคุณเนี่ยจะได้เปรียบแล้วก็เหมือนมีอาวุธติดตัวที่ดีมากๆเลยค่ะข้อต่อไปนะคะอันนี้อาจจะพูดถึงโดยเฉพาะเรื่องของการทำงานถ้าคุณมี EQ ที่สูงพอเนี่ยนะคะไปที่ไหนเนี่ยก็มีแต่คนที่อยากจะร่วมงานกับคุณหรือถ้าหากว่าคุณเป็นหัวหน้านะคะลูกน้องอยากจะติดตามคุณไปทุกที่เลยค่ะพี่ย้ายไปไหนผมไปด้วยไปที่ไหนก็มีแต่คนอยากจะเข้ามาปรึกษาอยากจะเข้ามาคุยด้วยแบบนี้ค่ะไม่ต้องสงสัยเลยว่าคุณเนี่ยมีความฉลาดทางอารมณ์มากพอที่จะทำให้คนอื่นที่อยู่รอบข้างของคุณเนี่ยอารมณ์มั่นคงไปด้วยรู้สึกว่าสบายใจที่จะอยู่กับคุณที่จะคุยกับคุณตรงกันข้ามนะคะถ้าหากว่าไปไหนแล้ววงแตกเลยไปไหนแล้วไม่มีใครอยากจะร่วมงานกับคุณเลยหรือถ้าหากว่าคุณเป็นหัวหน้าแล้วลูกน้องทำไมลาออกบ่อยแบบนี้นะคะลองกลับมาถามตัวเองดูซิว่าฉันทำอะไรที่ทำให้คนที่ทำงานอยู่รอบข้างเราเนี่ยอึดอัดหรือเปล่าหรือไม่สบายใจหรือไม่มีความสุขหรือเปล่าและสุดท้ายค่ะท่ามกลางสภาวะที่กดดันแล้วก็ยังไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงคุณมีสติมากพอที่จะจัดการชีวิตทุกๆด้านให้ยังสมดุลแล้วก็เดินก้าวต่อไปได้ไม่ว่าตอนนี้คุณอาจจะกำลังเสี่ยงต่อการสูญเสียงานรายได้ลดลงหรือปัญหาอะไรก็ตามที่คุณกำลังเผชิญอยู่ตอนนี้เนื่องจากภาวะวิกฤตแต่คุณยังคุมอารมณ์ตัวเองได้แล้วยังพาตัวเองเนี่ยยังอยู่ในเส้นทางและรู้ว่าแผนเนี่ยจะรับมือยังไงต่อไปคุณใจเย็นมากพอและมีสติมากพอที่จะอยู่กับสิ่งนี้ได้โดยที่ไม่สติแตกไปซะก่อนหรือว่าไม่เครียดหรือไม่เศร้าซะจนป่วยแบบนี้นะคะก็ถือว่าคุณเนี่ยมีความฉลาดทางอารมณ์ที่เพียงพอที่จะจัดการกับชีวิตและพาชีวิตของคุณเนี่ยให้ก้าวแล้วก็รอดไปได้นะคะอย่าลืมนะคะว่าความฉลาดทางอารมณ์เนี่ยไม่ได้เป็นประโยชน์แค่ตัวเองถ้าหากว่าคุณมี EQ สูงมากพอค่ะคุณยังจะช่วยคนรอบข้างของคุณนะคะทั้งคนในครอบครัวหรือคนในที่ทำงานลูกน้องของคุณหรือแม้กระทั่งหัวหน้าของคุณนะคะได้ก้าวข้ามผ่านช่วงเวลาความยากลำบากนี้ไปด้วยกันถือว่าเป็นทักษะชีวิตของเราเลยที่เราต้องเรียนรู้กันตั้งแต่เด็กเลยนะคะแล้วเรียนรู้ตลอดชีวิตไม่ว่าเราจะอยู่วัยไหนความฉลาดทางอารมณ์นี้จำเป็นและก็สำคัญมากๆไม่ว่าเราจะเข้าสู่ยุคดิจิตอลหลังโควิด New Normal ก็ยังจำเป็นต้องใช้ทักษะนี้อยู่ดีก็ขอฝากไว้ 10 ข้อที่คุณจะเช็คตัวเองและเช็คคนรอบข้างได้นะคะวันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะถ้าหากว่ารู้สึกว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็อย่าลืมแชร์ไปให้คนที่คุณห่วงใยนะคะคนที่คุณรู้ว่าคอนเทนต์นี้จะต้องมีประโยชน์กับเขาแน่เลยและอย่าลืมกดติดตามนะคะกดไลค์กด Subscribe ไว้นะคะแล้วครั้งหน้าเราจะมาเจอกันด้วยคลิปต่อไปเกี่ยวกับจิตวิทยาความสำเร็จดีๆในชีวิตค่ะ